สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวให้อาจารย์นิดนึงชื่ออะไรครับ
ครับชื่อจิรพลสงศรีครับชื่อเล่นชื่ออาร์ตครับ
อาร์ตอาร์ตทำงานอยู่ส่วนไหนครับ
อยู่แหลมฉบังครับ
ดูแลงานด้านไหนบ้าง
ดูแลในส่วนของ Inventory ครับคือการรับเก็บจัดส่งคลังสินค้าครับ
อืม ต้องประสานงานกับคนรอบด้านไหม
ต้องประสานงานกับลูกค้าครับก็คือมิตซูบิชิครับ
ถ้าจำไม่ผิด เหมือนกับอาจารย์มีเคยพูดถึงเรื่องของทักษะในการบริการเนาะบริการลูกค้าภายนอกลูกค้าภายในนะครับจนถึงเป็นหลังหนึ่งในหนึ่งในหลักสูตรที่อยู่ในโครงการนี้นะครับ
ครับ ครับ
โครงการนี้ให้ประโยชน์อะไรกับเราบ้าง
ก็ให้ประโยชน์ในเรื่องของการสื่อสารความกล้าแสดงออกนะครับในเรื่องของการเป็นภาวะผู้นำ
อืม อืม โอ
นะครับแล้วก็เราจะสื่อสารยังไงกับลูกน้องนะครับในการที่
้ อืม
เราจะไปถึงเป้าหมายนะครับในการทำงานของเราครับ
เออ โดนเรียกไป present หน้าห้องหรือยัง
โดนเรียกแล้วครับ
เป็นยังไง มือสั่นก้าวเข้าหรือกับแบบวิตกกังวลหรือยังไงไหม
ก็ ตื่นเต้นครับ ตื่นเต้นแล้วก็ แต่ว่าเราก็ต้องรวบรวม
สติ
สติของเราขึ้นมาครับ
เอาให้รอดเนาะในเมื่อขึ้นบนเวทีได้แล้ว
ใช่ครับ ครับ
แล้วหลังจากที่ได้พูดบ่อยๆเราคิดว่าเราจะกลับไปพูดต่อหน้าลูกน้องหรือพูดต่อหน้าลูกค้าได้แบบ smooth ไหมเราคิดว่าทำได้ไหม
ครับ คิดว่า ทำได้ดีขึ้นครับในการ
เออ
ผ่านการอบรมไปก็มีการสื่อสารที่ดีขึ้น
อ่าอย่างอื่นนอกจากการสื่อสารแล้วมีอะไรอีกที่เราคิดว่าเราได้ประโยชน์จากโครงการนี้
ครับก็คือความเป็นผู้นำนะครับแล้วก็
อืม
สื่อสารกับลูกน้องในทีมก็คือมีความเข้าใจกันมากขึ้นครับ
มีเทคนิคแล้วใช่ไหม
ครับมีเทคนิค
ที่ไปสื่อสารลูกน้องการโค้ชไปที่เป้าหมายวิธีการสื่อสารช่องทางบางครั้ง
ครับ
การทำงานไม่ได้ออกเป็นแบบคำสั่งอย่างเดียวที่เรียกว่าสื่อสาร
ครับ
สื่อสารทำเป็นพี่เลี้ยงก็ได้สื่อสารให้ข้อมูลในเชิงระดับเดียวกันก็ได้
ครับ ครับ
เนาะเอาไปใช้คิดว่าเกิดประโยชน์จากการทำงานแน่นอน
ใช่ครับ
อ่า แล้วโครงการนี้มีประโยชน์กับองค์กรยังไงไหนลองเล่าให้อาจารย์ฟัง
มีประโยชน์กับองค์กรก็คือ
อืม
เมื่อเราสื่อสารได้ดีขึ้น
อืม
นะครับก็เราก็จะไปถึงเป้าหมายได้นะครับ
เออ
ทำให้องค์กรก็คือมีความเมื่องานสำเร็จ
อืม
องค์กรก็มีความน่าเชื่อถือ
เออใช่
ครับได้รับการน่าเชื่อถือมากขึ้น
โอเคงานเราก็ดูเป็น
ครับ
professional เนาะทำให้มันสำเร็จ
ใช่ครับ
smooth ได้เป้าหมายจริงๆอ่ะโอเคอาจารย์ฝากให้ฝากกับโครงการนี้ฝากกับองค์กรฝากกับคนต่อต่อไปรุ่นต่อไป
ครับ
ว่ามันดียังไงเชิญเข้าโครงการนี้ไหมในความคิดของเราอ่ะเชิญเลยครับ
ครับ ในความคิดของผมนะครับก็คือ อยากให้รุ่นน้องๆนะครับได้รับโอกาสในการ
อืม อืม
ได้มาอบรมแบบนี้นะครับก็คือ
อืม
จะพัฒนาบุคลิกภาพการกล้าแสดงออกนะครับหรือว่าในเรื่องของการสื่อสาร
อืม อืม อืม
นะครับให้กับผู้คนในทีมหรือว่าลูกน้องของเรา
อืม
นะครับก็คือมี ได้ประสบความสำเร็จนะครับ
อืม
ได้ดีขึ้น
โอเคถ้างั้นก็ generation ใหม่ๆเขาบอกแล้วนะครับว่าการพัฒนาเนี่ยยังทั้งทำต่อเนื่องให้องค์กรเกิดประโยชน์และมีความเข้มแข็งในทีมก็ฝากไว้นะครับแล้ววันนี้ก็อาจารย์ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ